อ้าวสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เสาร์วันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่ผมช่องนะโมฟาร์มครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดชมพู่บุตรหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้อยู่โซนงัวงามครับพี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดตงัว สิมาเบิ่งงัวครับงัวงามเพิ่นสิราคาขึ้นหรือลง สิมีตำหนิหม่องใดบ่เดี๋ยวสิไปสอบถามรายละเอียดให้พี่น้องได้รับชมครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปได้ด้วยครับเดี๋ยวไปอัปเดตโตแรกกันเลยครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้แม่ลูกมา
ครับผมครบหนึ่งครับผมนี่ครับ
นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่บ่ครับนี่
ลูกตัวแม่ครับ ลูกพริกแดงครับ อายุห้าเดือนแล้วครับ
ลูกสาวพริกแดง
ครับผม
อายุห้าเดือน
ครับผม
แดงดีๆครับนี่
ครับผม
แดงดีครับพี่น้อง
แม่ครับเป็นสัตว์พร้อมผสมแล้วครับ
แม่พร้อมผสมแล้ว
ครับเป็นสัตว์แล้วครับขึ้นแล้ววันเสาร์ครับ
ขึ้นแล้ว
ครับผม
ลูกสาวพริกแดง
ครับผม
นี่
โยลก
แม่กะพร้อมผสม
ครับผม
ได้ลูกยักโตแล้วครับ
เอ่อลูกตัวที่สองนี่ครับผม
โตที่สามสิไป
แม่ครับตัวที่สามสี่ผสมเนี่ยครับ
โคมนี่เปิดไว้หลายมันเลยครับ
เปิดได้สี่หมื่นเก้าพันครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ประกันตำหนิ
ประกันตำนี้ครับ แต่ว่าลูกเพิ่นหางถือเกียบน้อยนึงครับผมหางอยากร่องน้อยนึงแล้วครับเนาะ
โอ้ลูก นี่ครับ
อ่าเบิ้งนะครับผม หางลูกเพิ่นน้อยนึงครับ
นี่หางคือเหยียบจักหน่อย
ครับผมแต่ว่ากับว่านาเกียรติครับ
แต่ว่ากับบ่มี บ่น่าเกลียดบ่มีกับระบบสืบพันธุ์เนี้ยง
ไม่มีปัญหาครับผมอย่างอื่นประกันให้ครับ
นี่ครับ ได้เป็นแม่บอกสบายเลยงามๆจังซี่พี่น้อง
ครับผมหนังย่นย่น
เอา
ครับ
เปิดไว้ สี่หมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพัน บาทต่อรองได้
ครับผม
มีบริการส่งบ่ครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
เอาใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าแปดสามสองสองสี่ครับหอยอ๋องกุชุ่มยโสครับ เดี๋ยวมาทาง
จังได
เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับมงคลชัยพาราเวศครับ
อ่าครับ นี่ครับสนใจกับโทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง
ครับผมครับต่อรองได้ครับราคา
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับ
ได้แม่โตครับมื้อนี้
ผมเดียวครับ
ได้โคมเดียวแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกเป็นหูกระทบนะครับนี่
ครับ
ลูกสาวหรือลูกไส้นี่
ลูกสาวครับ
ลูกสาว
แม่ลูกแรกครับ
เป็นแม่สาวลูกแรกนี่ครับสูงสูงเงาๆเลยลูกตัวใดครับนี่
เกมหกแปดครับ
เห็ดเขาแล้ว
ครับ
นี่ครับ อายุยักเดือนครับ
รู้ยังยัง สามเดือนครับ
สามเดือนนี่ครับ งามดีพี่น้อง สามเดือน โคมนี่เปิดไว้หลายวันไหนครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้า
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ประกันตำนี้
ครับ
มีบริการส่งไหมครับ
นี่ครับส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ครับ
เอาใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสาม หนึ่งสี่สามสาม สี่สองเก้าครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยคุ้มครับ
อยู่
คุ้มครับ
อยู่อยู่ใส่ครับ
อยู่สารคามครับตำบลโข
สนใจยังใดกะโทรสอบถามเบิ้ง
ครับ
นี่ครับมีบริการส่งพร้อมแม่ลูกลูกสาวงามๆครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับ
มื้อนี้ได้แม่โตครับ
ได้มาสามขายหนึ่งครับเหลือสอง
เหลือสองมีแต่แม่สาว
ครับมีแต่แม่สาวหน่อยงาม
โตแรกจักเดือนพ่อ
ตัวแรก ไม่บ่บ่จักอายุมันเด้อเนี่ยตะวันห้องสองหมื่นสี่
ลำคิงลำโตงามเนาะ
ครับ
นี่ครับงามของพอเพิ่นอยู่สีแดงดีหัวหางเงี้ยวๆนี่
ครับผม
ราคาเท่าใดครับพ่อ
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ห้องสามหมื่นครับ
สามหมื่น นี่ คลิปหูดำๆครับพี่น้อง
ได้เคียงพร้อมแล้ว
แดงๆเครื่องดำดี
เคียงดำครบเบิด
ครบเบิดห้องไว้สามหมื่น
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
มีบริการส่งไหมครับ
นี่ครับ
ส่งฟรียักโลป่ะ
ส่งฟรีก็ติร้อยโลเลยครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลไกลก็นั่นกะคุยกัน
คุยกันได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสี่ เก้าหกหนึ่ง แปดสี่หนึ่งเก้า
พ่อหยังครับ
พ่อจันเจ้าครับ
อยู่ไสบ่
อยู่กุดชุ่มครับ
กุดชุ่มยโสธร
ครับผม
สนใจกะโทรหาพ่อเพิ่น
ติดต่อได้ครับ
นี่ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้แม่ลูกมากครับ แม่ลูกลูกผู้แม่ครับนี่
ลูกภูครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้เป็นงัวหูกระทบครับนี่ครับ ลูกไส้ลูกไส้ตัวใดครับนี่
ลูกไส้สติงเล่ครับ
ลูกไส้สติงเล่ครับแม่เพิ่นตอนนี้ท้องว่างบ่ครับ
สมแล้วครับ
สมแล้ว
สมเคฟสามหนึ่งพันรอบครับ
สมเคฟสามหนึ่งผ่านรอบนี่ครับ
เอฟหนึ่งครับ
แม่เพิ่นเป็นงัว เอฟ หนึ่ง จด เอฟ เรียบร้อย ขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อยนะครับนี่
อะไรครับ
ครับ เสือเอาไปใส่หยาเนาะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ซื้อสองไปรุ่นสามเพิ่นผสมให้แล้วโคมนี่เปิดไว้หลายวันไหนครับ
สี่หมื่นสามพันครับ
สี่หมื่นสามพันต่อรองได้ ประกันตำนี้ มีบริการส่งไหมครับ
นี่ครับ
ส่งฟรียักโลครับ
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล งัวอยู่ไสครับ
เขาเยโสครับ
ยโสอำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองยโส เอาใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ หกสามหนึ่งห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้อยหยังครับ
โอเว่นครับ
ห้อยโอเว่นยโสธรนะครับ
ครับผม
เอาจังใดสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ เอาสวัสดีครับ
ครับผม
แม่สาวแม่ท้องแม่
แม่สาว
แม่สาว
ครับผม
งัวแม่สาวครับพี่น้องนี่ งามๆครับแดงดีของแม่เพิ่นอยู่ เลี้ยงอีกจักน้อยกับผสมได้
ครับผม
เปิดไว้หลายมันได้ครับนี่
เปิดไปเศร้าหา
สองหมื่นห้าต่อรองได้
ต่อรองเขาจะให้สามพันขายบ่ได้ ค่ากันอยู่ห้าร้อย
ค่ากันอยู่ห้าร้อยเชียงเชียงเนาะแม่เนาะนี่
เออ
หูจักความอยู่ครับ
ฮู้คัก
<laughs> เอาเชียงเชียงแม่เปิดไว้สองหมื่นห้า
บ่เลี้ยงฮู้ฮู้คัก เออ
ต่อรองได้มีบริการส่งบ่แม่
นั่นแม่นั่นตัวหนึง
แม่นั่นกับสาวคือกัน
แม่นั่นกระท้องเลยหกเดือน
ท้องแล้ว
แม่น
หกเดือน
ทับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้
นี่ครับ
เอา
ท้องแล้วหกเดือน
ปล่อยมามันปล่อยเหล็กขึ้นมาสูงด้วยมา
ทับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าบ่แม่
แมน
เงาดี
เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดตัวนั้น
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดสีแดงๆ
ต่อรองได้เออ
เลย ประกันท้อง
ประกันเลย
ประกันท้อง
เออประกัน
มีบริการส่งบ่แม่
แมนนี้คันได้ราคากัน
เอาใส่เบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม สี่สามเก้าศูนย์ห้าสามหก
แม่หยังครับ
แม่มารีจังหารเด้อ
อยู่จังหารร้อยเอ็ด
ครับผม
เอาครับนี่สนใจก็โทรหาแม่เพิ่นเบิ่ง
ต่อรองได้ทุกตัวนั่นละ
เอานี่แหละครับบรรยากาศสนามนัดนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำครับ
ไหนล่ะ ไม่มันเป็นบ้ามันคน
ตลาดนัดนี้ก็ นี่แหละครับบรรยากาศ ตลาดก็สิไหว้แล้วครับพี่น้องสวยแล้ว แปดเก้าโมงกว่าแล้ว เอานี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดนี้ก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวนัดหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกครับสวัสดีครับ